สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ พบกันกับคลิปของฝนอีกเช่นเคยนะคะ คลิปข้อมูลข่าวสาร ข้อมูลสาระดีๆ ที่จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่รับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ตามสัญญาเลยนะคะ ที่เคยบอกไว้ว่าจะมาทำคลิปที่เกี่ยวกับการยื่นเสียภาษีรถออนไลน์นะคะ ผ่านเว็บไซต์ของกรมขนส่งทางบกให้กับทุกๆคนนะคะอันดับแรกเลยนะคะ ให้ทุกคนเข้ามาที่เว็บไซต์ของกรมขนส่งทางบกนะคะ จากนั้นทำการลงทะเบียนเพื่อเข้าใช้งานเว็บไซต์ให้แล้วเสร็จก่อนนะคะ เมื่อเราลงทะเบียนเรียบร้อยเราสามารถที่จะเข้าไปใช้งานเว็บไซต์ได้ ไม่ว่าจะเป็นการเช็คภาษีรถหรือการยื่นเสียภาษีรถนั่นเองนะคะ จากนั้นเราจะทำการเข้าสู่ระบบนะคะ ด้วยการกรอกเลข 13 หลักของเรานะคะ และ password ของเราลงไปและคลิกนะคะเข้าสู่ระบบได้เลยนะคะ เมื่อทำการคลิกเข้าสู่ระบบนะคะ สังเกตว่าจะเป็นชื่อเรานะคะ จินตนาชัยฤทธิ์นะคะนี่คือชื่อฝนเองนะคะ จากนั้นนะคะในช่องของบริการนะคะ จะเขียนว่าชำระภาษีรถประจำปีค่ะ ให้เราคลิกไปที่ช่องนี้นะคะ และจะมีเมนูย่อยเกิดขึ้นมานะคะ ให้เราคลิกชำระภาษีรถประจำปีผ่านอินเทอร์เน็ตค่ะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านขวามือนะคะ จะมีเดี๋ยวฝนขยายให้ดูนะคะ จะมีข้อมูลให้เราลงทะเบียนรถนะคะ เห็นไหมคะ ลงทะเบียนรถนะคะ ให้เราทำการลงทะเบียนรถที่จะเสียภาษีก่อนนะคะ จากนั้นรายการรถที่เราลงทะเบียนแล้วจะมาอยู่ในรายการข้อมูลลงทะเบียนรถนะคะ ตามลำดับที่ 1 2 3 4 5 6 7 8ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการลงทะเบียนรถคันที่จะเสียภาษีคันนี้ก่อนนะคะ คลิกไปที่ลงทะเบียนรถได้เลยค่ะ มาดูกันว่าหัวข้อที่เขาให้เรากรอกในการลงทะเบียนรถเข้าไปในรายการเพื่อจะยื่นเสียภาษี เขาให้เรากรอกอะไรบ้างนะคะ ก็คือ 1. ประเภทของรถนะคะ 2. จังหวัดก็คือป้ายรถเราอยู่จังหวัดอะไรนะคะ เอามากรอกนะคะ 3. คือเลขทะเบียนรถนะคะ 4 ก็คือชื่อผู้ถือกรรมสิทธิ์หรือผู้ครอบครองนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอาข้อมูลตรงนี้นะคะ จากเล่มทะเบียนรถมากรอกกันค่ะข้อมูลที่เราต้องใช้กรอกในการลงทะเบียนรถนะคะ ก็จะอยู่ในเล่มทะเบียนรถของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเราเข้าไปดูหัวข้อตามนี้แล้วนำไปกรอกนะคะ ก็คือประเภทของรถนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ป้ายทะเบียนรถนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ชื่อจังหวัดของรถนะคะ ที่เป็นป้ายของรถนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็คือชื่อผู้ถือกรรมสิทธิ์นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ชื่อผู้ถือกรรมสิทธิ์นะคะ หรือบางเล่มนะคะ จะเป็นชื่อผู้ครอบครองนะคะ ถ้ามีก็คือเอาตรงนี้ก็ได้นะคะ ส่วนเล่มนี้ไม่มีชื่อผู้ครอบครองนะคะ เราก็ใช้ชื่อผู้ถือกรรมสิทธิ์นะคะ ใช้ชื่อใดชื่อหนึ่งก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาข้อมูลเหล่านี้นะคะ ไปกรอกในเว็บไซต์กันค่ะ ตอนนี้ฝนได้กรอกข้อมูลของรถคันที่เราจะยื่นเสียภาษีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้เราคลิกบันทึกค่ะ เมื่อบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบจะแจ้งเตือนแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าลงทะเบียนรถเรียบร้อยแล้วนะคะให้เราคลิกปิดนะคะ จากนั้นก็จะมีข้อมูลขึ้นมาเป็นรายการที่ 9 เห็นไหมคะ เป็นรายการที่ 9 เมื่อเราจะยื่นเสียภาษีให้เราติ๊กถูกตรงช่องสี่เหลี่ยมด้านหน้านะคะ จากนั้นเราก็คลิก ยื่นเสียภาษีเห็นไหมคะ เมนูนี้เลยขวาสุดนะคะ ยื่นเสียภาษีนะคะ คลิกได้เลยค่ะจากนั้นระบบจะพาเรามาที่หน้านี้นะคะ ซึ่งหน้านี้นะคะ ระบบจะดึงข้อมูลของรถคันนี้ออกมาให้เราเห็นนะคะ แสดงว่าเราเนี่ยได้ลงทะเบียนรถคันนี้ถูกต้องแล้วนะคะ ส่วนข้อมูลที่เราต้องกรอกนะคะ ก็คือข้อมูลในส่วนของพรบนะคะ เห็นไหมคะ พรบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการยื่นเสียภาษีรถทุกครั้งนะคะ ทุกคนจะต้องซื้อพรบให้แล้วเสร็จก่อนนะคะ เราซื้อพรบเรียบร้อยแล้วให้เราติ๊กคำว่ามีแล้วนะคะ ช่องวงกลมตรงนี้นะคะ ติ๊กคำว่ามีแล้วนะคะ ระบบจะถามเรานะคะว่าข้อมูลพรบที่ท่านระบุจะถูกตรวจสอบและเป็นหลักฐานทางกฎหมาย ต้องการดำเนินการต่อหรือไม่นะคะ ให้เราคลิกที่ดำเนินการต่อค่ะ เมื่อคลิกเสร็จแล้วนะคะ เขาจะมีช่องให้เรากรอกนะคะ ซึ่งเราจะต้องกรอก ชื่อบริษัทที่เราซื้อพรบ บริษัทประกันนะคะ เลขที่กรมธรรม์ของพรบฉบับนั้นนะคะ และวันหมดอายุของพรบค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไปเอาตรงส่วนไหนของพรบมากรอกกันนะคะ นี่คือหน้าตาของพรบที่เราซื้อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งข้อมูลที่เราต้องใช้กรอกนะคะ ก็คือ ตรงนี้นะคะ ชื่อบริษัทประกันนะคะ วิริยะประกันภัยนะคะ เลขที่กรมธรรม์นะคะ ให้เราดูตรงด้านหัวมุมนะคะ ซึ่ง จะอยู่ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็คือวันหมดอายุของพรบค่ะ นี่คือข้อมูลพรบนะคะ 3 ส่วนที่เราต้องใช้กรอกนะคะ ในการยื่นเสียภาษีรถนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรานำข้อมูลตรงนี้ไปกรอกในเว็บไซต์กันเลยค่ะ ตอนนี้ฝนก็ได้กรอกข้อมูลในส่วนของพรบเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ทำการคลิกนะคะ เพื่อไปสู่หน้าถัดไปได้เลยนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีนะคะ บล็อกให้เราคลิกนะคะ ก็คือกรอกสถานที่จัดส่งเอกสารนะคะ คลิกได้เลยค่ะ เมื่อคลิกไปแล้วนะคะ ระบบจะถามเราแบบนี้นะคะ ให้เราตอบตกลงได้เลยนะคะ จากนั้นจะมีช่องข้อมูลในส่วนของสถานที่จัดส่งนะคะ ขึ้นมาให้เรากรอกนะคะ ซึ่ง โดยปกติแล้วนะคะ ข้อมูลตรงนี้ถ้าเราลงทะเบียนนะคะ เราสามารถคลิกที่อยู่ของสมาชิกก็คือที่อยู่เรานะคะ เห็นไหมคะ ถ้าคลิกตรงนี้นะคะ มันก็จะขึ้นที่อยู่เราที่ลงทะเบียนไว้นะคะ แต่ว่า ข้อมูลตรงนี้นะคะ ฝนจะให้จัดส่งไปอีกที่หนึ่งนะคะ ให้เราคลิกที่อื่นๆ เห็นไหมคะ จะมีช่องอื่นๆนะคะ ให้เราคลิกตรงนี้นะคะ เพื่อกรอกข้อมูลได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมากรอกข้อมูลจัดส่งเอกสารกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราได้กรอกข้อมูลในส่วนของที่อยู่จัดส่งเอกสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ไปต่อนะคะ ตามที่ระบบแจ้งเรานะคะ ก็คือคลิกหน้าถัดไปนะคะ ก็คือขั้นตอนการ เลือกวิธีการชำระเงินนั่นเองนะคะ คลิกไปเลยค่ะ เมื่อคลิกไปแล้วนะคะ ระบบจะพามาที่หน้านี้นะคะ เรามาขยายดูนะคะ ว่าหน้านี้เขาให้เราเลือกชำระเงินได้แบบช่องทางไหนบ้างนะคะ ก็จะมีชำระโดยหักบัญชีเงินธนาคารของเรานะคะ หรือชำระผ่านบัตรเครดิตนะคะ หรือชำระผ่านเคาน์เตอร์บริการนะคะ อันนี้คือฝนต้องการที่จะให้เขาหักเงินผ่านบัญชีธนาคารของเรานะคะ ก็ติ๊กช่องแรกได้เลยนะคะ เมื่อติ๊กไปแล้วแบบนี้นะคะ เขาจะให้เราเลือกธนาคารที่เราจะใช้ในการเสียภาษีตรงนี้นะคะ ของฝนเป็นกรุงไทยนะคะ ก็จะเลือกกรุงไทยแบบนี้เลยนะคะ เมื่อทำการติ๊กไปแล้วกดตกลงค่ะ กดตกลงเสร็จแล้วนะคะ จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้ค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาขยายดูนะคะ ว่าเขาให้เรา ตรวจสอบข้อมูลนะคะ ว่าที่คุณกรอกไปทั้งหมดเนี่ยให้คุณตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อมีการกรอกข้อมูลผิดให้คุณย้อนกลับไปแก้ไขได้นะคะ แต่ถ้าคุณกรอกถูกต้องแล้ว คุณก็ยื่นเสียภาษีได้เลยนะคะ อันนี้คือฝนดูข้อมูลแล้วนะคะ ถูกต้องแล้วนะคะ เราก็จะกดปุ่มตรงนี้เลยค่ะ ยื่นเสียภาษีรถนะคะ คลิกไปได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ พอมาตรงนี้แล้วนะคะ เขาจะบอกว่าการยื่นภาษีดังกล่าว ต้องชำระภายในวันที่ 26 เมษายน 63 นะคะ อันนี้คือเราชำระภายในวันนี้เลยอยู่แล้วนะคะ เรากดยืนยันได้เลยค่ะ เมื่อกดยืนยันแล้วจะมีป๊อปอัพขึ้นมาแจ้งเราแบบนี้นะคะ บันทึกสำเร็จนะคะ สามารถเปลี่ยนช่องทางการชำระเงินได้ที่เมนูตรวจสอบผล การชำระภาษีนะคะ เปลี่ยนช่องทางชำระเงินนะคะ เราก็คลิกตกลงได้เลยค่ะ เมื่อคลิกตกลงแล้วนะคะ ระบบจะพามาหน้าที่ให้เราตัด เงินบัญชีธนาคารของเราเองนะคะ ขั้นตอนนี้ขออนุญาตทุกคนเมื่อเราทำรายการชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะแจ้งรายการที่เราทำรายการสำเร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จสิ้นสุดการทำรายการชำระเงินนะคะ ผู้ชำระก็คือชื่อฝนเองนะคะ หน่วยงานผู้รับชำระก็คือกรมขนส่งทางบกนะคะ ยอดเงินที่ชำระก็ตามนี้เลยนะคะ อันนี้คือเสร็จสิ้นกระบวนการในการยื่นเสียภาษีเป็นที่เรียบร้อยนะคะเมื่อเรายื่นเสียภาษีนะคะ ตามขั้นตอนครบถูกต้องหมดแล้วนะคะ ให้เรากลับมาตรวจสอบสถานะที่เรายื่นเสียภาษีไว้นะคะ โดยให้ทุกคนเข้ามาที่หน้าเดิมนะคะทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นมาที่หัวข้อเดิมนะคะชำระภาษีรถประจำปีนะคะ คลิก นะคะ จากนั้นจะขึ้นหัวข้อเหมือนเดิมนะคะ แต่เราจะมาหัวข้อที่2นะคะ หัวข้อย่อยที่2ค่ะ คือการตรวจสอบผลการชำระภาษีนะคะ คลิกเข้าไปได้เลยนะคะ เมื่อคลิกเข้าไปนะคะ จะมาสู่หน้ารายการที่เราได้ยื่นเสียภาษีไว้นะคะ มาดูสถานะรถคันที่เพิ่งยื่นเสียภาษีไปตะกี้นะคะ ขึ้นสถานะว่ากำลังดำเนินการ เห็นไหมคะ ว่าเรานะคะได้ทำตามขั้นตอนถูกต้องแล้ว จากนั้นรอประมาณ 5-7 วันนะคะ ก็จะมีภาษีรถที่เรายื่นตรงนี้นะคะ จะส่งไปถึงบ้านตามที่อยู่ที่เรากรอกไว้เลยนะคะ ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการยื่นเสียภาษีกับทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าจะเอาข้อมูลความรู้ข้อมูลข่าวสารดีๆ มาแบ่งปันกับเพื่อนๆอีกนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ